ลงมือเองนะลงไม่ได้
เขาไม่ให้ลงเหรอ
ครับเขาไม่ให้ผมลง
เอาแล้ว แพ้ครูยงไม่ให้ลงเหรอ
ใช่
แล้วน้องเคยลงไหมเคยลงแข่งไหม
เคยครับ
อ๋อเขาก็
แต่ไม่เคยติดรางวัลนะเขาก็ยังไม่ให้ลงเลย
ไม่เขาก็ดูแล้วว่าเขาก็คัด
เขาเห็นฝีมือแล้วไง
เขาเห็นฝีมือแล้ว
โอ้ยผมตีไม่เก่งดี
ลูกเข้าลูกเข้า ลูกเข้ามาไม่ทัน
เจอมือเอ็ดลุกว่าหมออูกับ พ่อหมออูว่าพี่เทพคิดตัวเอง นะ นี่เอสบวกหน่อย
ไม่เอสลบเอสลบ
เอสบวก
น่าจะเอ็นบวกนะพี่
เอสบวก เอสบวก
ลบไม่น่าได้กระโดดขาคู่แบบนี้นะ
พี่กับจุนเอสบวกไม่ได้ พี่กับจุนนี่ลงไม่ได้
อ๋อแต่ ว่าเที่ยวก่อนมันเข้าเอสลบใช่ไหม
แต่ก่อนนี้รู้
อ๋อเที่ยวก่อน ของที่เพิ่งแข่งไปนี้
จุนนั้นออกไป ไอ้นู้นในยุทธจักรแล้วพี่
เออเขาไม่รู้เขาไม่ให้มันแล้ว
อ่า ดีครับพี่เจ้า
จุนเข้าชิงมือพีนะ
ถ้าเกิดเขาให้ลงเดี๋ยวมัน
ดีครับ
ไอ้อะฟิวเจอร์ไม่ได้ลงเสียดายจังไง
ฟิวเจอร์ติดสอบติดเรียนอะไรสักอย่าง
แต่เจ้าวายเขาก็เก่งนะเขาลงตลอดนะ
ไปเก็บ
ผมชอบการแข่งขัน
เจ้าวายนี่ลงเก่งเลย
คือสายแข่งขันไงพี่สายแข่งขัน
สายชอบสนุก
ชอบ
จริงๆว่าเวลาแข่งมันก็สนุกนะพี่ว่าอย่างพี่ลงกับพี่เหรียญพี่ว่าลงสนุก
คือถ้าไม่มีพันธะอะไรมันไปได้พี่
มันไปได้ตลอดไงพี่
คือถ้าแบบ
แต่พี่อะจริงๆนะถ้าว่าหมออูพร้อมๆหน่อยพี่อยากลงกับหมออูคือหมออูมือปี
ไม่นั่นคือได้ตีกันอยู่ประจำไงพี่ถ้าแบบนั้นมันได้รู้กันบ้าง
แล้วก็คือหมออูสามารถจะสอดได้ตลอดนะแล้วก็ลงมือไม่สูงมากเพราะว่าหมออูไม่ เหมือนตุ่นไม่เหมือนอะไรไม่ได้หนักมากไง แต่ในรุ่นของเขาเขาจะได้เปรียบหน่อยนะ
ไม่ถ้าพูดถึงหมอคู่กับพี่กับคู่นี้ก็ได้
ได้อยู่นะ
ผมมองว่าลงได้นะถ้าในความคิดผมนะคิดไปนะเอ็กลบบวก
เอสลบเอสลบ
เอ็กลบลงได้อยู่
แต่ว่าคู่นี้ก็ไม่ให้ลง ไปลง S บวก
คู่นี้เที่ยวก่อนนะลงเอสลบ
พอ S บวกนี่ก็หนักหน่อยนะ S บวกก็หนัก
ไม่เที่ยวก่อนเขาลงเอสลบอ่ะแต่ว่าวินเขาเท้าแพงหรือเปล่าวินเขาน่าจะได้เข้าชิงนะเพราะว่าดู
แต่จริง เขาเช่าชิง
ไม่เขาไม่ได้เข้าชิงไงเขาได้ที่สามเพราะว่า
ใช่เขาช้าเพลงแต่ก่อนเขาลงสองมือ
เขาก็ไปเล่นชายคู่แล้วก็ช่วงเล่นชายคู่เขาเท้าแพง
คุณเล่นดีคู่ใหญ่
อ๋อเขาเล่นคู่กับคนนี้ที่ได้แชมป์มืออะไรที่
เดินยังอ่ะ
ผู้หญิง
เดินยัง
บาส
ห้องน้ำ เอา
จุดนี้ป๊อกแป๊กมากเลยนะ เฮ้ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์นี่แน่โอ้ยตบหนักมาก
อย่าให้ได้ตกนะ
เกมแน่นมาก
อ๋อ นี่นี่ เกะกะคู่แล้ว
ตกระหว่าง
โอ้ย พี่เทพนี่ทำไมไม่อยู่สายแข่งขันเลยกวนกูไม่อยู่
เราสายดื่ม
สาย
สายดื่มสายดื่ม
สายอะไรนะสาย
เดี๋ยวไปอ้อสิ้นเดือนนี้ไปนู่นสตูล
ไป
เที่ยวเหรอ
ไป เอาอัยการเขาย้ายไปอยู่นู่นมัน
ไปส่งเหรอไปส่งอัยการเหรอ
ชวน ไปส่งอัยการนอนค้างคืน
อัยการไหนอะพี่
อัยการว่าบัลลังก์ก่อนเขามาเคยมาตี ที่มา
ที่ไหนที่เซเว่นเหรอหรือว่า
ที่มาตีที่นี่วันหนึ่งแล้วที่เขาพวกนั้นเขาชวนไปกินเหล้า เคยแวะ ว่าบัลลังก์
นิดเดียว
น่าจะเจองานบวชพอดี
ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไร
มนเลิฟมนเลิฟ
อ๋อ ที่ชื่อมนที่มาตีอยู่ในค่ายใช่ไหม
เขามาตีของ
อันนี้เขาเรียกพี่มนพี่มนอะไรตอนนั้นผู้พิพากษา
ท่านมน
ผู้พิพากษาเล่นแบดเยอะนะ
ที่หัวขาวๆตัวเล็กๆอยู่ขาวๆตัวเล็กๆกันที่มาตีวันก่อนตียังไม่ค่อยไอ้นั้นดีอ่ะ
ไม่เล่นแบบเลย เขาจับอย่างนั้น
อ๋อที่เขาเรียกท่านมนท่านมนอ๋อคือคนนี้เหรอ ผู้พิพากษา
เขาย้ายไป เปลี่ยนไปนู่นเลยสตูล ปีนึงมั้ง
เขาจะย้ายอยู่ทุกปีไงพวกนี้
เขาไม่ให้อยู่กับที่
เขาไม่ให้อยู่กับที่เขาไม่ให้ย้าย
เขากลัวไปสร้างอาณาจักรอะไรเนี่ยนะมีสาย
ใช่
ช่าง
บารมี เขากลัวว่ามันจะ
เพราะว่าทุกคดีมันต้องผ่านผู้พิพากษาอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ เขากลัวว่าเดี๋ยวแบบคดีจะมีการ เรียกคดี
ตอนแรกผมคิดว่าแกเป็น คล้ายๆแบบ เป็นผอ.หรือว่าอะไรแบบนั้นเห็นเขาเรียกท่านไงผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเรียกพี่เรียกอะไรแบบนี้ เคยมาตีแล้วครั้งหนึ่งหลายบูมอ่ะ
ไม่ตีมาตีไอ้นู่นไง
ใครอย่างวันนั้น
ไอ้บิน
อ่า
มีไอ้บิน ที่
วันนั้นน่ะที่ ผมจำได้ผมเรียกคู่แกแล้ว
ชวนไปกินเหล้าต่อนะไปกินเบียร์อยู่ด้วย
อ๋อกินเบียร์อ๋อวันนั้นน่ะที่ตีเสร็จแล้วไปกินเบียร์กันใช่ไหม
รีบรีบรีบ
อ๋อ
ไปดำไป
ยังโสดเหรอพี่หรือว่า
เพิ่งได้เพิ่งแต่งเมียได้ลูกได้คลอดปีใหม่นี้แน่ใจ
อ๋อนั่นลูกยังเล็กๆอยู่อีกเหรอ
ยังไม่คลอดดี
โอ้ยไม่คลอดที่โอ
เพิ่งมาได้เมีย
้ ผมเพิ่งมาได้เมีย ทำแต่งงานนะสงสัย
ไม่ก่อนมีเด็กเยอะ
อ๋อมีเด็กเยอะ
แล้วตอนนี้มาติดไง
อ๋อ
เป็น ตำรวจที่เขียนรายงานอะไรอย่างนี้
ตำรวจตำรวจหญิงเหรอ
เขียนสำนวนเหรอเขาเขียนสำนวน คะ
เป็นลูกน้องของไอ้นั่นไง ตำรวจ
เขาเขียนสำนวน
ลูกน้องตำรวจอะไรนะ ที่มีปัญหาอยู่ที่ ลูกน้องโจ๊ก อ๋อ เออเออ เออ เออ เอาเรื่อง อยากพบพี่อีทมาก อยากพบพี่อีท
เดี๋ยวนี้ก็พบแล้วเมื่อกี้นั่งคุยอยู่ด้วยกันนี้
เหลือยิ้มมุมปากเลยพอพี่นิดเดินเข้ามา
อยากพบพี่นิดมากกว่า
วันนี้พี่นิดได้เอากล้วยมาเผื่อแล้วนะ บอกว่าไม่เอากล้วยมาเผื่อแล้วแต่
เยี่ยม
ว่า
มาวันนี้รีบกลับพี่นิด วันนี้รีบกลับ
กินเหล้า
วันนี้นัดเด็กเอ็นไว้นัดเด็กเอ็นไว้
ไม่ เขาจ้างเด็กเอ็นมา3 คน
ว้า
ก็ต้องไปดูเส้นหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้คอแห้งเลยทันทีเลยเรา
แกอายุเท่าไหร่แล้วอะ กว่าแล้วได้
ประมาณ47หรือ48ก็มีผู้หญิง คนหนึ่งว่ากำลังตัวเล็กเท่าแก
เก่งนะไต่เต้าได้ถึงระดับนั้นก็ ความสามารถแก
กว่าจะสอบได้นะ
กว่าจะสอบกว่าจะต้องไต่เต้าอีกอะไรอีกหลาย อี อี โอ้ยนี่เพิ่งลงจากเขามาเนี่ย เพิ่งลงจากเขาเชียงราย ปีนึง
ศิษย์เก่ามาหา
เราก็เจอกันในศิษย์เก่ามาหา
อะไร
นะ
ศิษย์เก่า
นัดไว้ที่ได้นะแบบพวกศิษย์เก่ามาหาว่าเอาหาเด็กกันมาอะไร
อ๋อ
แล้วพวกรุ่นพี่มาช่วยกัน
อ๋อ อุ้ยยี่รุ่นเนี่ยแก40เท่าไหร่แล้ว
43